นี่อยู่ที่บ้านนะฮะตั้งขาไว้นะครับ
ปั่นไปด้วยครับ
โอ้โห
เช็ดลายไปด้วยก็ได้ครับ
เจ๋งจริงๆ นะครับ ที่บ้านออกกำลังกายนะครับ เอาน้ำมาวางไว้นี้นะเอาน้ำวางนี้ได้ไหม สวัสดีครับจากโกดังจักรยานโกไบจักรยานราคาน่าถีบนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวจักรยาน แบบหนึ่งที่เราแทบจะไม่เคยรีวิวเลยและ ได้รับคำเรียกร้องมาเยอะนะครับ ท่านทราบหรือไม่ว่าจักรยานแบบไหน ที่มียอดจำหน่าย และยอดใช้สูงที่สุดในประเทศไทย จักรยานนั้นนะครับคือจักรยานแม่บ้านนะครับ จักรยานที่ใช้อยู่ในประเทศไทยเนี่ย 100% นะครับ 60-70% เนี่ยคือจักรยานแม่บ้านนะฮะ คือจักรยานแม่บ้านนะครับ และที่เหลือ ก็จะเป็นพวกรถเด็กนะครับเสือภูเขาเสือหมอบพวกนี้สัดส่วนจะอยู่ที่ประมาณ ไม่ถึง 20% นะครับ ก็คือ100คันเนี่ย คนจะใช้แม่บ้านไปถึง 60-70 คันเลยนะครับ รถแม่บ้านก็คือรถที่ขึ้นลงง่ายนะครับนะฮะขึ้นลงง่ายลองขึ้นเลยครับถ้าเกิดใส่ผ้าถุงหรือใส่กระโปรงเนี่ย นะครับ ก็จะขึ้นลงง่ายนะครับ แล้วลงก็แค่ยกขา นะครับยกขาข้ามมาก็ลงได้นะครับสำหรับคนที่ใส่กระโปรงหรือใส่ผ้าถุงนะครับผู้ชายก็ขี่ได้นะครับ มีตะกร้า เห็นไหมฮะมีตะกร้า มีตะกร้า นะครับ มีตะกร้าสำหรับใส่ของเวลาไปจ่ายตลาด นะครับ คันนี้จะเป็น พลาสติก ก็ ซื้อหอยซื้อปูนะครับ มีน้ำเกลืออะไรเงี้ยก็จะไม่เป็นสนิมนะครับ แต่คันนี้เฟรมเป็นเหล็กนะครับแต่ก็ชุบมา
เฟรมเหล็กครับ
สิน
ชุบป้องกันสนิมทั้งคันครับ
ชุบป้องกันสนิม
มี รับรองจาก LA ครับ
จาก LA Bicycle นะครับ
บริษัท
Made in Thailand เขาเข้าใจความต้องการของคนไทยนะครับ ก็คือเขาทำรถแม่บ้านมานานมากแล้วนะครับ บริษัท LA Bicycle เนี่ยก็ทำจักรยานแข่งนะครับ Infinite นะครับจักรยาน LA นะครับ คันนี้ ดียังไงครับ นะครับคัด
การขับเคลื่อน นิ่มครับไม่มีเสียง
นิ่มเลยนะฮะช่างออส
เบรกก็จะเป็นเบรกดุม เบรกดัมครับ
เบรกดัม
เบรกดัม
นี่นะครับเบรกดัม นะครับ
เบรกง่ายครับ
ดัม ครับ มีเบรกดัมด้านหลังนะครับ
ด้านหน้าก็จะเป็นก้ามปูครับ
ด้านหน้าจะเป็นก้ามปู
ดีไซน์สวยงามครับ
ครับ
แข็งแรงทนทานนี่
ครับ
ตัวผ้าเบรกหนาครับ
ล้อเป็นอะไรครับ ขอบล้อเป็นอัลลอยใช่ไหมฮะ
ล้อเป็นอัลลอยครับผม
อัลลอยครับ
ดีไซน์สวยงามครับยาง
ขี่ลุยน้ำ
ได้สบายครับมีบังโคลนเวลาป้องกันเวลาฝนตกใหม่ๆขี่ปั่นออกไปตลาด ป้องกันการ กระเด็นของ
น้ำกระเด็นนะครับ
ครับ
น้ำกระเด็น
แล้วมีหน้ายางที่กว้างพวกนี้จะสัมผัสพื้นถนนได้ดีแล้วก็ดอกยางค่อนข้างที่จะลึก
ครับ ครับ
นี้ป้องกัน
เกาะถนนได้ดี
เกาะถนนได้ดีครับ
นะครับ แล้วก็
ตัวเบาะ ส่วนด้านตัวเบาะนี้จะนิ่มครับ
เบาะก็จะนิ่มนะครับ
เบาะ บุบโฟมนิ่ม
หนาเลยล่ะนั่งสบายก้นนะครับ
หนา นั่งสบายครับ
ครับ นั่งสบาย
ตัวนี้รุ่นนี้ก็จะมีเบาะด้านหลัง ซึ่ง
มีเบาะด้านหลังนะครับอาจจะแปลกกว่าคันอื่นเลยล่ะของรถแม่บ้านที่ขายกันอยู่
เวลา
นะครับ
ปกติบางรุ่นก็จะมีแต่เหล็กแล้วก็ต้องไปซื้อใส่เองแต่รุ่นนี้รุ่นพิเศษครับทำมาเบาะด้านหลังก็จะนิ่มครับ
ครับ
สำหรับคนที่
ครับ
บ้านอยู่ใกล้โรงเรียนไปรับบุตรหลานซ้อนท้ายได้เพราะจะมีตะแกรง
ครับ มีตะแกรง
ตะแกรงป้องกัน
ไว้ทำอะไรเอ่ย
เวลา เด็กบุตรหลานขาไม่ถึงครับ พลาดก็จะเข้าไม่เข้าล้อง่าย
ครับ เดี๋ ยวขานะครับเวลาน้องที่นั่งอยู่บนนี้นะครับนั่งบนนี้นะครับขาเขาจะอยู่ตรงนี้แล้วโอกาสที่ขาเขาจะเข้าไปในซี่
ซี่ลวด
ลวดนะครับได้นะครับอ๋อแล้วก็มีอันนี้อีก
ใช่ครับตัวนี้
นี่นะครับที่พักเท้า
พักเท้า
โอ้โห
สำหรับเด็กๆที่โตขาถึงก็จะเหยียบได้สบายครับตรงนี้
ครับ ครับ
ขึ้นลงนิ่ม
ครับนะฮะแล้วก็นั่งบนนี้เอาขายืนบนนี้
ขายืนบนนี้ครับ
นะครับแล้วตรงนี้กันไม่ให้ขาเข้าไปในซี่ลวด
ใช่ครับ
นะครับ แล้วก็ที่ตั้งแบบนี้ มีไงเอ่ยออกกำลังกายได้ไหมอยู่บ้านออกกำลังกาย
อยู่นี่อยู่บ้านออกกำลังกายก็ได้ครับ
นะครับไหนลองเลยครับลองเลยครับ นี่อยู่ที่บ้านนะฮะตั้งขาไว้นะครับ
ปั่นไปด้วยครับ
โอ้โห
เช็ดลายไปด้วยก็ได้ครับ
เจ๋งจริงๆ นะครับ ที่บ้านออกกำลังกายนะครับ เอาน้ำมาวางไว้นี้นะเอาน้ำวางนี้ได้ไหม
ได้ครับได้
เหนื่อยแล้วก็หยิบน้ำขึ้นมา รับประทานนะครับ
การ
น่าใช้จริงๆเลยนะครับคันนี้
สำหรับ คนที่ ไม่มีเวลาครับแค่ 30 นาที
ครับ
ก็ได้เหงื่อแล้วครับ
รถแม่บ้านนะครับ LA Bicycle มีกริ่งด้วยนะครับ
นี่ครับ
มีกริ่ง นะครับรุ่นอะไรเอ่ยรุ่น
ดาวซิตี้
Dawn City 2.0 นะครับเป็นเฟรมคู่
2.0 ครับ
นะครับ
แล้วก็มี
กันโซ่
กันโซ่ครับ
นะครับกันโซ่
เวลาใส่ผ้าถุง หรือว่ากางเกงขาบานๆไม่ให้เข้าไปติดในจานนะครับ
นะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูรอบๆกันนะครับ ตามคำเรียกร้องเลยนะครับรถแม่บ้าน นะครับ ก็จะมี โชว์อยู่หลายแบบหลายรุ่นเลยนะครับ LA Bicycle นะครับ น่าใช้เลย นะครับ ตามคำเรียกร้องครับจัดไปครับมาเชิญชมได้ที่ไหนครับ
ก็ติดตามหรือว่าชม ติดตามที่เพจของ Go Bike โกดังจักรยานหน้าถีบนะครับ แล้วก็หรือจะมาแวะมาดูที่ร้านก็ได้ครับ ร้าน Go Bike จักรยานราคาหน้าถีบซอยคุปรัตน์ครับกม.20 บางนาตราดครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากครับ รักฉันถีบฉันบ้างนะครับ กด ติดตามพวกเราได้ครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ